ณะของผักกาดหอมป่าหรือภาษาอังกฤษคือ Wild Lettuce สำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมใหม่ยังไม่รู้จักผักกาดหอมป่ามีลักษณะยังไงค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมป่าจะสังเกตได้ง่ายมากเลย ดูลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะคะ บางบางชนิดก็จะหยัก จะเป็นหยัก จะพาเดินดูเนี่ยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ อย่าง อย่างต้นนี้ใบจะหยักแบบนี้ ถ้ายังเล็กติดพื้นอยู่ตอนที่เกิดใหม่ๆ คนจะแยกไม่ออกนะคะ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆ จะแยกไม่ออกว่า อันไหนคือผักกาดหอมป่า และอันไหนคือแดนเดไลออนหรือเขี้ยวสิงโต เพราะใบหยักเหมือนกันเลยค่ะเนี่ย นี่เป็นประเภทใบหยักนะคะ นี่ค่ะ ให้ดู ตรงนี้จะจะไม่ คือมันจะเรียบนะคะ เวลาเอามือลูบ แต่ข้างหลังเนี่ยจะขรุขระ เวลาเอามือลูบสากเลย โดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยค่ะ ตรงเส้นตรงเนี้ย มันก็จะมีเหมือน เหมือนเป็นฟัน เหมือนเป็นฟันปลานั่นค่ะ ถ้าโตขนาดนี้แล้วสังเกตง่ายนะคะ อันนี้เป็นใบหยัก ส่วนนี้จะไม่ใบหยักนะคะ แต่เขาก็คือผักกาดหอมป่า นี่ไม่ใบหยัก แล้วก็ดูฟันปลา สากมากเลยตอนเนี้ย เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ย ฟันปลาหรือตรงเนี้ยหาไม่เจอเลย ได้อาศัยต้อง ต้องดูที่กลิ่น ดูดมที่กลิ่นค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย กลิ่นหอมคล้ายดอกชมนาท และยังมีกลิ่นหอมคล้ายลูกเดือย ลูกเดือยสดๆนะคะ ที่ ที่เอาไปต้มหักเป็นช่อๆ เอาไปต้มค่ะ ไม่ใช่ลูกเดือยที่เขากระเทาะเปลือกมาขายแล้วนะคะ งามมากเลยค่ะ งามมาก ส่วนสรรพคุณของ Wild Lettuce หรือผักกาดหอมป่าเนี่ยเคยพูดให้ฟังแล้วนะคะ แต่วันนี้จะพูดคร่าวๆ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเข้าไปดูใน Google พิมพ์เข้าไปว่าสรรพคุณของ Wild Lettuce เขาก็จะออกมาหลายมากมายหลายอย่างเลยค่ะ โอ้ยสวยจังเลย สวย ชอบดูหนาม ชอบดูมากๆเลยหนามตรงเนี้ยค่ะ <laughs> เขาจะตัดทิ้ง เขาจะถอนทิ้งค่ะ เขาจะถอนทิ้งหมด จริงแล้วเขาปลูกหญ้านี้คลุมไว้นะคะ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าหญ้าอะไร เขาปลูกหญ้านี้คลุมไว้เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นดงตั้งแต่ตรงนั้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะ กำจัดไม่ได้เห็นไหม ก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วค่ะ นู้นหญ้าอะไรก็ไม่รู้ สวยมากเลย ดูหนามเห็นชัดมากเลยค่ะ เนี่ย เขานำไปทำเป็นยาแก้ปวด เขาถึงเรียกว่าว่าเออ painkiller <laughs> เขาบอกว่าระงับอาการปวดได้ โดยเฉพาะคนที่ปวดไมเกรนค่ะ แต่ถ้าหากรับประทานยาที่ทำจากอันนี้นะคะ ก็คือยาเป็นเหมือนสมุนไพรเรานี่แหละ อย่าไปรับประทานร่วมกับยาอื่น เขาว่าอย่างนี้นะคะ นะคะ อุ้ย นี่หญ้าอะไรไม่รู้ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขา จะให้สังเกตมันมันสังเกตไม่ไม่ไม่ยากค่ะ ดูตรงเนี้ย มันจะเป็นฟันปลา เอามือลูบมันจะสักๆเลยค่ะ ดูดิ ขนาดยังอ่อนอยู่ ทีตอนเมื่อสองเดือนที่แล้วมองยังไง พยายามที่จะให้เห็นฟันปลาทำยังไงก็มองไม่เห็น แต่พอตอนนี้ค่ะ สลอนเลยฟันน่ะ สวยชอบมองมากเลยฟันฟันปลาของอันเนี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเด็ดใบออกมาแบบนี้ จะมียางค่ะ เห็นไหมคะยางเขานะ จะสังเกตเลยว่าจะมีน้ำสีขาวๆ ตัวยาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงยางสีขาวเนี่ย มันจะมีรสขม ขมแล้วสักเดี๋ยวมันจะหวานหวานลิ้นค่ะ เขาบอกตัวยาจะอยู่ตรงนี้เลย สรรพคุณคือสำหรับคนที่เป็นภาวะที่อารมณ์แปรปรวนซึมเศร้า เขาบอกว่าพืชชนิดนี้ช่วยได้ เขาว่าอย่างนี้ค่ะ นอนไม่หลับ แล้วก็ปวดไมเกรน เพราะเป็น เป็นพืชที่ระงับอาการปวด คงจะถ้าบ้านเราน่าจะเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ แต่ แต่ไม่ได้บอกว่าสรรพคุณเหมือนฟ้าทลายโจรนะคะ เพียงแต่อยากจะบอกว่าสรรพคุณของผักกาดหอมป่าเนี่ยคือระงับปวดค่ะ แล้วก็คลายเครียดด้วย สวยมากเลยเนี่ย เสียดายเขาไม่น่าตัดเลยคราวนี้มาหักดูลำต้นเขานะคะ ดูเหมือนผักกาดหอมเลย แล้วเห็นไหมคะยางเขา ยางกำลังจะออกมาตรงเนี้ย เนี่ยดูสิ เสียดายมากเลยยางเขาน่ะ ใบอ่อนเขาจะเก็บไปรับประทานเป็นผักสดนี่แหละ เอาไปใส่ปนกับผัก คือทำเป็นสลัดได้เลยค่ะ นี่คือยางเขาดูสิคะ แล้วดูตรงเนี้ย เสียดายมากเลย เห็นยางแล้วเสียดายมาก เพราะเคยเอามาแตะลิ้นแล้วมันขมขม แต่เป็นขมที่อร่อยสักประเดี๋ยวมันจะหวานนะคะ หักต้นนี้อีก อืม อืม เป็นลำต้น หอมมากเลยเนี่ย ยืนอยู่เนี่ยได้กลิ่น กลิ่นหอม ทีนี้มาหักต้นนี้ดูนะคะ ต้นที่เป็นใบใหญ่ นี่ ก่อนอื่นดึงใบก่อน นะคะ น้ำ น้ำ น้ำยางสีขาว โผล่ออกมา โผล่มาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้เสียงคนว่า คนว่าไม่ให้ลงมาตรงนี้หรือเปล่า ฟังไม่ชัด เขาคงไม่รู้ว่าไปขออนุญาตแล้วค่ะ นะคะ คือยางสีขาว ตอนนี้หักต้น นั่น เห็นไหมคะ มันเหมือนกันค่ะ ใบหยักหรือใบไม่หยักเหมือนกันเลย แต่เพียงแต่ว่า แบบใบไม่หยักเนี่ย ตรงลำต้นเขาเนียน แต่แบบใบหยักเนี่ยค่ะ ลำต้นตรงเนี้ยจะมีหนาม แต่พอเอามือลูบออกก็หายเนี่ยค่ะ ลูบออกหาย โอ้โห ดูยาง ดูยางสิ น่าเสียดายมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ ดู ตัวยาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยหนามของเขา พอเอามือลูบเขาก็หลุด ดูยาง น่าเสียดายมากเลย พวกที่เป็น บ้านเราคือเขาเรียกนักสมุนไพรเหรอคะ ที่ ที่ทำยาสมุนไพรน่ะ เขาเอาเก็บไปทำยา ทำในลักษณะที่เป็นแคปซูลก็คือเอาไปปั่นแล้วเอาไป ต้ม และ เอาไปใส่เป็นแผ่นๆเข้าไปในเตาอบให้เป็น เป็นแผ่นแห้งๆแล้วเขาก็เอามา ปั่นให้เป็นผงใส่บรรจุแคปซูลไว้รับประทานนะคะ นั่นคือแบบแห้ง ส่วนแบบน้ำก็เอาไปปั่นแล้วก็คั้นเอาน้ำกรอง กรองเอาน้ำแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น และอีกวิธีหนึ่งคือสดๆเลย ตัดไปเดี๋ยวนี้เลยนอนไม่หลับตัดไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็เอาสับๆๆๆแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เท ใส่ลงไปในหม้อน้ำเดือดๆทิ้งไว้ห้านาที คือปิดแก๊สก่อนนะคะ ทิ้งไว้ห้านาทีแล้วก็เอามาดื่ม หอมมาก อีกหน่อยไม่มีแล้วนะคะ เพราะเขาจะตัดทิ้งแล้วค่ะ น่าเสียดายมากเลย โห ดูต้นนี้ หักต้นนี้สิ เขาเกิดอยู่ในดงซุก เนี่ยค่ะ ซุกนี่ก็หอมหอม คิดดูนี่กลิ่นหอมเหมือนใบเตย เหมือนดอกชมนาท เหมือนลูกเดือย แล้วใบซุกหอม บอกไม่ได้ว่าซุกหอมเหมือนอะไรหอมมากค่ะ แล้ว สองพืชสองอย่างนี้ กลิ่นหอมผสมผสานกัน ชื่นใจค่ะ วางไว้ตรงนั้น น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ เสียดายจริงๆ ดูสิคะต้นเดียวนะเนี่ย นี่ต้นเดียวค่ะ ต้นเดียวแล้วก็แตกแขนงออกมาเยอะเลย ถ้าที่บ้านใครมีอยู่แค่ต้นเดียวค่ะ เก็บยิ่งเก็บยิ่งแตก ชอบดูหนาม ชอบดูฟันปลา หัก นี่นี่นี่ค่ะ หักแล้วดู ต้นเล็กๆ แตกกิ่งก้านค่ะ ไม่ใช่กิ่งก้านที่แตกแขนงออกเยอะเลยนะคะ เขาจะมี เขาจะอยู่ในช่วงหนาวค่ะ เป็นพืช พืชที่เกิดในช่วงหน้าหนาวนะคะ ดู ดูน้ำ น้ำยางเขาออกมา หอม แล้วดูสิเนี่ย คนที่ชอบกินขมๆเนี่ย มีอยู่ต้นเดียวที่สวนก็เก็บกินได้ตลอดแล้วล่ะค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆค่ะ ดูฝั่งแมนฮัตตันสักพักหนึ่ง อากาศดีตอนนี้เริ่มนะคะ แต่ลมแรงมากค่ะ สังเกตน้ำนะคะ ลมแรงจริงๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ